บริษัท Siamsport ซินดิเคตจำกัดมหาชน ผู้นำสื่อกีฬาครบวงจรได้จัดกิจกรรมคืนกำไรสู่ชุมชนและสังคม ผ่านกิจกรรมพิเศษที่เชื่อมโยงกับกีฬาในโครงการ สี่สิบ ปี Siamsport พลานุภาพกีฬาโลก ฉลองวาระครบรอบ สี่สิบ ปีของการก่อตั้งบริษัท โดยจัดกิจกรรมแรกประเดิมด้วยโครงการ คนกีฬาเติมฝันมอบความสุข เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดทั่วไทย ซึ่งเป็นการเดินทางไปมอบหนังสือ สี่สิบ ปีภาพนี้มีเรื่องเล่า และอุปกรณ์กีฬาเช่นลูกฟุตบอล ลูกฟุตซอล ลูกวอลเลย์บอล ลูกบาสเกตบอล พร้อมด้วยเหล่า Siamsport แอมบาสเดอร์ที่จะร่วมเดินทางไปทำกิจกรรมเพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้กับเยาวชนไทย ในวันนี้โครงการคนกีฬาเติมฝันมอบความสุข เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดทั่วไทยได้เดินทางมาถึงโรงเรียนบุญวัฒนาจังหวัดนครราชสีมา โดยได้รับเกียรติจากคุณสรายุทธมหาวลีรัตน์ กรรมการผู้จัดการบริษัท Siamsport มีเดียแมเนจเมนต์จำกัด เป็นตัวแทนในการส่งมอบอุปกรณ์กีฬาและหนังสือ สี่สิบ ปีภาพนี้มีเรื่องเล่า ให้กับเหล่านักเรียนโรงเรียนบุญวัฒนาและเยาวชนในจังหวัดนครราชสีมา โดยมีคุณวินัยวิทยากูล รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา คุณลัทธาชนะภัย ผู้อำนวยการโรงเรียนบุญวัฒนา และคุณธนาพร วงศ์วชิระ ผู้แทนจำหน่ายหนังสือในเครือ Siamsport จังหวัดนครราชสีมาเป็นตัวแทนรับมอบ
วันนี้เราก็มาที่จังหวัดโคราชนะครับ ก็ได้ฮีโร่เหรียญทองโอลิมปิกของเราคือน้องออนสู้โวยนะครับ ชื่อจริงก็ตอนนี้เป็นร้อยเอกฮะเป็นทหารร้อยเอกอุดมพรพลศักดิ์ก็ได้มาร่วมงานครับ ที่โรงเรียนบุญวัฒนานะครับ ซึ่งเป็นโรงเรียนของคุณน้องออนเนี่ยที่เรียนตั้งแต่สมัยมัธยมนะครับ ก็ได้รับการต้อนรับอย่างดีฮะแล้วก็มีท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดของนครราชสีมามาเป็นประธานในการรับมอบอุปกรณ์กีฬานะครับ ก็โครงการดีๆอย่างนี้ครับของสยามกีฬาครับ ก็ยังมีให้ท่านได้รับชมกันต่อไป
และสำหรับ Siamsport แอมบาสเดอร์ที่ร่วมเดินทางมาในวันนี้ได้แก่ร้อยเอกหญิงอุดมพรพลศักดิ์ ฮีโร่อดีตนักยกน้ำหนักทีมชาติไทย เจ้าของเหรียญทองการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกปี สองพันสี่ ที่กรุงเอเธนส์ประเทศกรีซ มาร่วมพูดคุยแชร์ประสบการณ์ให้กับเหล่าเยาวชนในจังหวัดนครราชสีมา และนักเรียนโรงเรียนบุญวัฒนา เพื่อจุดประกายให้กับเยาวชนที่มีความฝันอยากเดินตามรอยฮีโร่ของตัวเอง และเป็นนักกีฬาอาชีพที่ประสบความสำเร็จในอนาคต
ค่ะก็กิจกรรมนี้ก็เหมือนเป็นเอ่อ กิจกรรมเพื่อสังคมนะคะแล้วก็เป็นกิจกรรมดีๆกิจกรรมหนึ่งที่ได้มีโอกาสให้นักกีฬาเนี่ยได้กลับมาโรงเรียนเก่าแล้วได้มาเอ่อร่วมกัน แจกเอ่ออุปกรณ์กีฬาร่วมกับสยามกีฬาเนี่ยให้กับน้องๆเพื่อที่ได้น้องๆในการพัฒนากีฬาแล้วก็มีเอ่ออุปกรณ์กีฬาเนี่ยได้ได้พัฒนาตัวเองในในในด้านกีฬาให้ให้มากขึ้นค่ะค่ะ
สำหรับโครงการ สี่สิบ ปี Siamsport พลานุภาพกีฬาโลก คนกีฬาเติมฝันมอบความสุข เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดทั่วไทย ครั้งต่อไปจะจัดขึ้นในวันที่ ห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่โรงเรียนมหาไทยศึกษาโนนสมบูรณ์ จังหวัดขอนแก่น และพบกับ Siamsport Ambassador สมรักคำสิงห์ ฮีโร่อดีตนักมวยสากลสมัครเล่นทีมชาติไทย เจ้าของเหรียญทองกีฬาโอลิมปิกปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ที่เมืองแอตแลนตาประเทศสหรัฐอเมริกา